กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับผมวันนี้ก็เข้าช่อง Fiw MS นะครับวันนี้พวกเราก็จะมาอ่านจอมเวทสุดแข็งแกร่งเกิดใหม่ ตอนที่หนึ่งนะครับผมก็ต้องขอบคุณจากเพจผู้แปลเมวเหงามังงะด้วยนะผมให้ผมอ่านให้ผม ทำ ช่องทำคลิปนะครับผมอ่าแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นการทำช่องของเรานะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับผม อ่อนแอเกินไปแล้ว คนที่แข็งแกร่งกว่าฉันบนโลกนี้ไม่มีอยู่แล้วงั้นหรือ อุตส่าห์มาถึงที่นี้แล้วแต่กลับไม่เป็นอย่างที่คิดเทพปีศาจ ฟอมบัส ไม่คิดเลยว่าจักรวรรดิจะล่มสลายเพราะเจ้าขยะพันนี้ อะไรกัน ความรู้สึก แล้วกลับเกิดหลุมในอก ฉันกำลังสิ้นหวังอยู่งั้นเหรอ ฉันคนนี้เนี่ยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า พอกันเถอะ ฉันเบื่อชีวิตนี้เต็มทีแล้ว เวทเกิดใหม่เปิดใช้ นั่นสินะเกิดในพันปีให้หลังโลกพันปีข้างหน้า วิทยาการเวทมนต์ จะต้องก้าวหน้ายิ่งกว่านี้อย่างแน่นอนเวทเกิดใหม่ทำงาน หวังว่าโลกในอีกพันปีข้างหน้าจะทำให้ฉันสนุกมากกว่านี้นะ เออเออ เออเฮ้เฮ้ ฮึมดูเหมือนเวทเกิดใหม่จะทำงานได้อย่างไม่มีปัญหาสินะหือ เมืองนี่นะ ลองไปดูที่นี่ดีกว่า ลองไปดูดีกว่าฮึบ ตึ๊บ ตัวฉันเมื่อชาติก่อน ได้ฝึกทั้งวันทั้งคืนและค้นคว้าวิจัยมาตลอดเพื่อจะเป็นจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุด จนวันหนึ่งผู้ที่มีพลังพอจะมาทัดเทียมกับฉันก็ไม่มีอีกแล้ว โดยพวกขุนนาง ที่อิจฉา คอยลักลาไม่มีใครสักคน ที่อยู่เคียงเคียงข้างฉัน การที่ชำนาญเวทมนต์อยู่คนเดียวมันก็ดีหรอก แต่อุตส่าห์คิดค้นเวทมนต์ใหม่มาทั้งทีแต่ก็ไม่มีคู่ต่อสู้ที่สามารถใช้ได้เต็มที่เลย จนกลายเป็นว่าฉันแสวงหาผู้ที่แข็งแกร่งจาก บึ้งหัวใจแต่พวกที่ว่าก็หาไม่เจอที่ไหนเลยเทพปีศาจฟอนบัสก็กล่าวกันว่าแข็งแกร่งขนาดทำลายล้างจักรวรรดิได้ก็เสร็จในการโจมตีเพียงครั้งเดียว ฉันจึงตัดสินใจจบชีวิตโดดเดี่ยวอันน่าเบื่อนี้ และเปิดใช้งานเวทเกิดใหม่ที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ แสวงหาในชีวิตใหม่ณโลกพันปีให้หลัง วู้ ว้า เมืองใหญ่จังถ้าคนเยอะขนาดนี้ล่ะก็บางทีอาจจะมีคนที่แข็งแกร่งกว่าฉันอยู่ก็ได้หรือ นั่นมัน เออ หยุดนะโอ๊ย พระเอกก็ได้มา เขาไม่ชอบอยู่นะ ไม่เห็นหรือไง คนที่รังแกผู้หญิงก็ ฮะ อะไรของแก คิดจะไฟกับพวกเราแก๊งอาล็อกสามนั่นเหรอ กล้าดีนี่หว่าแก โอ้ จะเอาเหรอ สำเร็จจะได้วัดพลังไวเกินไปแล้ว ดีละเข้ามาเต็มที่เลย ลองทดสอบเวทมนต์ด้วยร่างกายนี้ดูดีกว่า มากวนประสาทกันแบบนี้อยากเจ็บตัวนักใช่ไหม อยากซัดให้เป้เลยคอยดู คิกมูด เฮ้อ เฮ้อลูกพี่ อืม ดูเหมือนเวทเสริมพลังกายจะใช้ได้อย่างไม่มีปัญหา ครึ่งของพลังเวทเมื่อกี้ นี่เจ้าหมอนี่มัน ชิ เป็นผู้ใช้เวทหรอกเหรอ อ่า แต่ว่าเมื่อกี้ใช้เวทอะไรก็ยังไม่รู้เลย อะไร อะไรเจ้าพวกนี้ ไม่ ไม่รู้จักเวทเริ่มต้นจากคิกวืบเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ก็ไม่รู้หรอกว่าจะเป็นผู้ใช้เวทหรืออะไร ถ้าจับบีบคอไว้แบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว Light power เอื้อ เอื้อ อะไรกันล่ะเนี่ย อะไรหมายถึงอะไร Light power ก็แค่เวทเสริมพลังกายทั่วไปเองนะ เอื้อ เอาละ ต่อไปเป็นนายเหรอ อย่านะ อย่าเข้ามา เป็นแค่พลังเวทบ่มเคาะได้แท้ พลังพลังเวทบ่มเคาะ อะไรล่ะนั่น อย่ามาทำซื่อ แค่เห็นขึ้นพลังเวทของแกก็รู้แล้วละเฟ้ย เป็นพลังเวทที่ต่ำต้อยของต่ำในหมู่บ้านผู้ใช้เวท พลังเวทนอกคอกยังไงล่ะ เฮ้ตกใจงั้นสินะ ฉันเองก็เข้าใจ เพราะฉันเองก็เป็นผู้ใช้เวทเหมือนกันเฟ้ย แถมยังเป็นผู้ถูกเลือกโดยพลังเวทด้วย นั่นมัน แย่แล้ว หนีเร็วเข้า ไม่มีทางสู้พลังเวทสมบูรณ์ได้หรอก พลังเวทสมบูรณ์ แต่ไม่สิ พลังเวทนั้น เดี๋ยวนะ หรือว่านั่นจะเป็นสิ่งที่พัฒนาในพันปีที่ตอนที่ฉันไม่อยู่ พลังเวทใหม่ แข็งแกร่งงั้นเหรอ เจ้าหมอนั่น เพลงเอ๋ยจงมารวมกันที่มือของข้า โหไลเวทด้วย รีบหนีแล้วเธอ ไฟเยสเบียเหรอ ไม่ใช่เวลามาสังเกตอย่างใจเย็นนะ จงกลายเป็นหอก เผาผลาญศัตรูฮะฟิสโนวาฮะอ่อนแอ อ่อนแอเกินไปแล้ว เมื่อกี้คือพลังเวทสมบูรณ์ ก็แค่พลังเวทสีขาวชัดๆเลยนี่ ส่วนฉันพลังเวทหวังค่อยงั้นเหรอ หมายความว่ายังไง ที่ฉันได้มาในชาตินี้ก็คือ สีพลังเวทที่เหมาะสมกับจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุด สีทองไม่ใช่เหรอ เมื่อชาติก่อนฉันก็พลังเวทสีนี้ พลังเวทจะมีการแบ่งประเภทออกไปเป็นสีสี จะสามารถแยกแยะได้จากคลื่นตอนที่ปล่อยเวทมนต์ เป็นสีพลังเช่น สีแดง สีฟ้า สีม่วง และจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไป ที่ชายคนนั้นใช้เมื่อกี้ก็คือพลังเวทสีขาว เป็นพลังเวทที่ใช้ง่ายสำหรับมือใหม่ แต่ขีดจำกัดจะต่ำ แต่ดูเหมือนโลกนี้จะเรียกว่าพลังสมบูรณ์ ส่วนทางฉันที่เป็นพลังเวทสีทอง ดูเหมือนจะโดนเรียกเหยียนกว่าพลังเวทหวงเคราะห์ เพราะอะไรกันนะ คือว่า ขอบคุณนะที่ช่วยฉันไว้ เธอนี่เก่งใช้เล่นเลยนะ ฉันน่ะตกใจแทบแย่เลยล่ะ เฮ้ย เป็นอะไร เป็นอะไรไปหรอ เอ๊ะ เลือดกำเดาออกนี่นา เป็นอะไรไหม ไม่เป็นไร ฉันเช็ดให้เอง ไม่เป็นไร อยู่นิ่งๆสิ ไม่เป็นไรนะ ว้าย โอ้ ฮะ อื้อหือ หวานวิวกันเหลือเกิน มึงเจอครั้งแรกนะเนี่ย เฮ้ย ผู้หญิง ผู้หญิงก็ เว้อ โทษทีนะ พระเอกก็บอกว่าหอมจริงๆ โอ้ พระเอกก็ไม่ ไม่ใช่เล่นนะเนี่ย จริงด้วย ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนี่นา ฉันลาล่า ลาล่า อัสคานอนนะ เธอล่ะ ฉันเหรอ ฉันเออ นั่นสินะ คูณ คูณและลักต้า นี่เป็นชื่อที่แปลงมาจากของชาติก่อนนิดหน่อย คูด ฝากตัวด้วยนะ ทางนี้ก็เช่นกันลาล่า นี่นี่ หรือว่า พรุ่งนี้คูดจะไปโรงเรียนเวทมนต์ โรเซนลีล่าด้วย ก็เป็นไงบ้างครับผมที่ผมอ่านวันนี้นะครับผม นักเวทสุดแข็งแกร่งเกิดใหม่นะครับ ก็ถ้าผมอ่านผิดประการใดผมต้องขออภัยโทษด้วยนะครับผมก็ให้ผมปรับปรุงตรงไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมผมก็จะปรับปรุงแน่นอนครับผมอ่าแล้วก็เรื่องเสียงที่ผมจะทำแต่ละครผมก็พยายามนะครับผมอ่าก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปของช่องเราด้วยนะครับผมก็ช่องเราก็ไม่รับ donate นะครับผมขอให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามก็เป็นกำลังใจทำคลิปของช่องเราแล้วนะครับผม ก็ความพยายามตรงไหนความพยายามอยู่ตรงไหนความสำเร็จจะอยู่ตรงนั้นบ๊ายบาย